Faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Work it never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour.
ก็ขอกราบสวัสดีครับอยู่ในรายการไอจีสนะวันนี้เราก็มาขุดเหมืองนะ ไปกันยัง อันนี้ก็ก้าวหน้าไปเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวพาดูตรงนี้กัน โอ๊ยกระตุก
F F F F
ในคลิปแม่งเสือกแม่งกระตุกแม่งไม่ดี
อุ้ย
frame rate ตกอย่างไร
อุ้ย
นี่นะฮะก็ เยอะมากเลยนะ เอาไปฟ้านะโอเคฮะไปขุด ทั้งสาม
เสียงแมงมุมอยู่
เอาไปถึงสะพานตรงนี้เลวีนนะ ไปเราไปกันอันนี้ก็ปักให้มันสวยงามไม่เฉย นะ ก็ได้ทำไปเยอะมากเลยเยอะไม่ใช่เยอะธรรมดานะแค่ แป๊บเดียว โอเคน่า
ปวดแย่
จะ ล็อกมาก
อุ้ยเจอ
ทางบันไดมี มานี่
ของดี
นะฮะก็ปล่อยไปไหนล่ะ วางทำไมอ่ะ จะบ้าเหรอเปลืองงบ
เอาแป้ เอาใหม่ใหม่
ไปปะลงดันกัน
ทราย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 
มาลง
เอาทรายมา
ไม่มีอยู่ในหีบเราลงแล้ว ทีนะเราก็จะลงกันเลยนะฮะ โอ๊ยอะไรวะ อุ๊ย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 
ซอมบี้ตีไปแล้วโอ้เยอะชิบหายเลย
มาไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เรานั่งกิน
ข้างบนอะข้างบน
ฝรั่ง อุ้ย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 ยายยายยายจะตกเลย
มานะ เราเริ่มลงกันได้แล้ว อุ้ย จะตายโอ้จะตายแล้ว ของตก
เพื่อหลับไป อุ้ยแล้วผมก็ทำการวิ่งเลย อุ้ยโดนธนูสิบตูด
ตัวสเกเลตันยิง ตาย ของมันมีของตกบอกว่าเก็บให้หน่อยดิไม่ต้องก็ได้กำลังไป
โอ้ยโอ้ยติดไฟติดไฟเฮลมีเอือ
ตายกันทั้งคณะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูหลับไป
อุ้ย อุ้ย
อย่าเก็บของกูนะ
ไม่เก็บอยู่แล้วของกูดิ EXP กูด้วย ของกูจำได้
ผมต้องรีบไป
เฮ้ย อันนี้ของมึงนี่หว่า เก็บของมึงทำไมวะเนี่ย
เอา
แน่แน่แน่ติดไฟ ตาย
อู้ตก โคตรแสบ
โอเคประเด็นมึงเก็บไม้หมดก่อน
ของกู
เก็บไม้หมดนะเก็บไม้หมดก่อน
ของมึง
แล้วก็ประเด็นก็คือ creeper
ตอนนี้กูกระตุกมาก กูโคตรตกเลยว่ะ
กระตุกงั้นเนี่ย
อุ้ยซอมบี้
เฮ้ยกูมีทางดีๆนะเว้ย ไม่ใช่ว่ากูไม่มี แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แอบ
เอ้ย creeper แม่งลงมา
อะไรก็
creeper แม่งลงตามมา เออดาบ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 เก็บของเอาดาบปั๊บ
ของใครมาไม่รู้ จริงแล้วโอ้ยดับเพชรกู
เฮีย
ได้มาแล้วของกูทั้งของกูทั้งของมึง
ของกูปนไปด้วย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาแบ่งกัน วิ่งก่อน จำก่อน
กลับบ้านกลับบ้าน creeper creeper
วิ่งแล้วค่ะ
เอาดาบมาเอาดาบมา
ดับ เพชรดับเพชรดับเพชรกูดับเพชรกู
ไอ้เวนกูไม่ไหวแล้ว
ลงไปลงไป อย่าบึ้มบึ้มนะ
อย่างน้อยก็บึ้มมันไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ เอาท็อตมาดิ
มันแห่แห่แห่อยู่ไหนเนี่ย
ช่างมันเถอะ กระตุกโคตรไปแล้ว
เอาอันนี้ไป
โอ้
จอบ อ๋อ ของมึงมีอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวมึงเอามาใส่กล่อง
โอ้ กระดูก ซอมบี้
วางกล่องก่อน
นี่
กล่องข้างหน้าเลยอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะมันอยู่ข้างหน้าเลยอะ
แล้วกูทิ้งก็เต็มเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง อยู่ไหนเนี่ย
เร็ว
ตรงไหนมึงวะ
อยู่ลงในดันเนี่ย
โอ้แล้วมึงไปทิ้งอะไรในนั้น
รีบไปไหนอะ โดด
ไหนมึงวะ ไหนมึงเนี่ย
นี่ นี่
ทิ้งไว้ตรงนี้นะ อ่ะของกูมีน้อยขนาดนี้เลยเหรอดาบกูล่ะ
ดาบเจอละ ขวานมึงอีก
กูจำได้ PX กูมีแค่2
แครอท ไม่รู้อ่ะ แล้วก็ไฟจำได้กูไม่มี พี่แอ๊กกูเยอะยังวะ
เอาแบ่งมาแบ่งมาแบ่งมา
กูมี1 2 3 4 5มี6อันอ่ะ อันนี้ของมึงแน่เลย อันจะพังแล้วเนี่ย
เออไออันจะพังของกู มาเอาใหม่มาใหม่ตะกี้เฟลแบบ
อัดอยู่ไหมเนี่ย
ต่อไปตะกี้แม่งกระตุกเกิน
เอ้ยโอ้โหเมาส์ไม่ขยับ
มาถึงก็มาเลยเหรอวะ ว้าว ฟังเขาก่อน
เฟลครับเฟล
อุ้ยเสียงมันมาจากไหนวะ
ตัด
แน่ใช่
นี่เลย นี่
อุ้ย
อู้ติดไฟมาเลยครับ พี่น้องครับวิ่งแล้วครับ
โอเค แล้วก็ มีหินปะแป๊บนึงงั้นเราก็ไปขุดทางนี้ก่อนละกันนะ นี่นะ ดันเจียนนะฮะ เดี๋ยวก่อน กูได้ยินเสียงแล้ววะ เดี๋ยวก่อน
โอ้โห โอ้โหลาวาแม่งโคตรเหมือนจริงเลยวะ
เออไปทำถังมาดิไม่ต้องหรอก เดี๋ยวค่อยขึ้นมันไปทีเดียวเลย
แมงมุมมันกล้าก็เข้ามา
เดี๋ยวถ้าเราเจอ เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะเดี๋ยวก่อนยามาเกิดอะไรในนี้วะ
เข้ามาเข้ามาเลย กูอยู่นี่
มาขุดฐานดิมาขุดฐานดิ เฮ้ยเจอเห็ด
ข้างข้าวข้างข้าวข้าวอยู่ไหน
ตามท็อตมาตามท็อตมาท็อตข้างๆอ่ะ
ข้าว ตรงนี้เป็นข้าว
เฮ้ยเจอเห็ดว่ะ
ตึก
ตอนนี้ก็
ตึก
ทำฟาร์มเห็ดด้วยแล้วกัน มันไม่ได้ตรงไปนะมันจะมีทางเข้าอยู่อะ
รู้สึกอย่างเลยอวตารสตาร์
เดี๋ยวจบนี่กันแล้วขุดเหมืองอันนี้ให้เสร็จนะ โอเค เหมืองให้เสร็จกัน
ใครเขามากบดิน
โอ้
ใครก็มากบทางขึ้นกู
อะไร กูเนี่ยกบอย่าขึ้นทางนั้นอย่าขึ้นทางนั้น
โอ้โหย
มัน
กบสะเกี้ยงเลย
ก็ถูกแล้วไง ไม่งั้นตรงนั้นมันก็ไม่สวยดิ
เอ้ยวัว วัวหลงป่ามาได้ไงวะเนี่ย วัวฮะเจ้าต้องเป็นอาหารของข้า
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไปทำถังมาตักนมมันดีกว่า
หลงเลยฮะ เดี๋ยวอีกไม่นาน เฮ้ย เสียงสลามนะฮะ
แจ๊ะแจ๊ะ
เสียงสลามนะ
ทำไมเลยพี่เจโป
อะไรล่ะฮะอัดคลิปฮะโอ้นะฮะ
อ้าวกล้อง
โอ้โห ของเต็ม โอ้นะฮะ งานนี้ บันไดขึ้นบันไดขึ้นไม่มี
ก๊อกก๊อก
โอ้กูจะตาย อ้า อ้า
เราไปกันเถอะพี่ซิว เขาอัดคลิปอยู่
ใครมาส่งซิ่วอะไร
นี่ไงพี่ซิวเขา
นี่ได้แล้ว
มันก็ตกจริงๆนะ ต้องบอกได้คำเดียวว่าเจอ redstone lapis เยอะเลยอ่ะ โคตรเยอะ โคตรเยอะแล้วก็ซอมบี้ก็ตามมาด้วยซอมบี้โคตรเยอะ
วัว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 
ปวดคัน ดูแม่งเยอะเกินว่ะ
ต้องหามาอีกตัวนึง
เฮ้ย นี่เห็นนะฮะ อย่าไปยุ่งเลยนะ เตือนนะก่อน เดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกู
ตามล่าหากระบองเพชร
ตามหาบอกเพชร ทำยังไงจะเจอ ไอ้ตะกี้เสียง
กระบองเพชรด้วย
ฮะ ก็แค่นะ
กระบองเพชร
ก็แค่กระบอง
โอ้ย โอ้ย
creeper มึงจะมาอะไรข้างหลังเนี่ย จะมาทุกงานเลยเหรอ โอ้
อะไรกันนี่
เอา lapis ซ่อนด้วย lapis มันเอาไว้ย้อมสี
เออแล้วกระบองเพชร
เท่านั้นนะฮะ lapis ทำอะไรไม่ได้ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็ต้อง ไม่เชื่อ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราจะเดินมาเจอได้ไง กระตุก อุ๊ยอุ๊ย แต่ถ้าแบบนี้ถ้าเล่นจบ ก็ท่านะ ก็ท่านะฮะต้องบอกเลยก็ท่านะ
อัดอยู่บ้าง
อัดอยู่ฮะ ตรงนู้นแม่งมีสลามเหรอวะแต่ว่ามันมีเสียงสลามแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอ่ะ
<laughs> แจ๊ะจะแจ๊ะเลย
เฮ้ยมึงอย่านะ ที่ไปข้างสายมันเป็นอีกครั้งนะแล้วเราก็ไปไกลเพราะของเราใกล้เต็มตัวแล้ว เนี่ย
แจ๊ะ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 
ไม่อยากจะเชื่อ แค่พักโอ้โห สิ่งที่เราเห็นกันนะไดมอนด์นะฮะ
โอ้โหเจอแล้วไดมอนด์
อือฮึ ถมมัน
เอ้ยเดี๋ยวไปด้วยอย่าเพิ่งขุด
มึงจะมายังไง อะไรนะ ต้องประมาณนี้ก่อน
ในดันวะเนี่ย
ดันในดัน ถมแม่ง
จีสัสเคย เอื้อ อุ้ยนี่ไม่ดี
โอ้ย เจอแพทแบบ
ไหนวะแถวไหนเนี่ย ไหนไหม
เห็นกูไม่พออ่ะ
อ๋อเจอไฟแล้ว
ต้องหาขุดรอบๆก่อน Tomorrow
โอ้แถวนี้ใช่ปะวะ นี่ไงสลามเจอละ
เอ้ยทุบฆ่ามันฆ่ามันโอ้โหสองก้อน โอ้สาม
สลามตัวเล็กได้อันเดียว
กี่ตัวมึงก็เอามาเถอะ
เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ยได้สโตนแน่เลย
สีแดงแดง
อ่านไม่ใช่ เรื่องแสงอะไรด้วย
โอ้กี่ก้อน1 2 3 4 5
โอ้โหเจอลาวา
5ก้อนฮะ5ก้อน5ก้อนเจอแล้วได้แล้ว5ก้อน
เจอลาวาครับ
โอเคฮะ ก็ ไม่รู้สิจะเอายังไงดี part หน้าจะสอนยังไงก็ต้องคิดก่อนนะ
ที่
นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้ว <laughs> พอมาดูทีนี่ฮะ
เวียเจอแล้วโอ้โห
ไดมอนด์ฮะดูดีฮะ โอ้ แล้วเสียงสลามมันมาจากไหนวะ
โอ้ยลาวา ไม่หมดอีก
เสียงสลามอะ
สลามบอ
เฮ้ย บ้าก่อนเมื่อกี้
เดี๋ยวสักพักกูก็จะทำการหลง
เราต้องดูวายนะ โอ้วาย11นะไม่แปลกใจนะไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลยที่จะเจอสลามเพราะสลามมันเกิดในที่วายต่ำกว่า30
โอ้โหเกือบลงลาวาแล้วพี่อะ
พี่ฮะ
ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่
รู้สึกว่าเหล็กเรายังจะจำเป็นดีไหมเนี่ย
โอลีเชียด
ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เหล็ก
โอลีเชียดแล้วอ๋อเจอละเจอทางกลับแล้ว
ไม่รับรองนะฮะเพราะจะได้ทำภาคเลสโตนเพราะว่า สลามช้างไม่มี เอ้ยตะกี้เจอสลามตรงไหนวะ เอ้ย
เจอข้างหลัง
เล่นอย่างนี้ดีกว่าเจอสลามตรงไหน แต่เดี๋ยวก่อน อะไรวะ
เจอที่ไม่ใช่ทางนี้
ไปแล้ว ให้ขุดข้างๆ
ขึ้นขึ้นขึ้น อ้าวชิบหายแล้ว ที่สุด
นี่นะแล้วค่อยขุดนะ
นี่สลับ
ฮะ
นี่ โอ้ย
อยู่นิ่งๆแป๊บนึงมึง
โอ้ยเจลลิตัน
ตรงไหน
เจลสเกล สเกลโอ้ย
อยู่ตรงไหนวะ
โอ้ย ทุ
แล้วกูหลงทาง
บหน้ามัน เอ้ยโอ้โห
เก็บแล้วเกือบเดี้ยง
อะไรวะเนี่ยโอ้ เหมือนจะเจ๋งนะ แต่มันเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ย
อะไรวะ
ลาพิษ
ลาพีช
ลาชูไรเนี่ย ไม่ทำช่วยอะไรได้
ไหนวะ มึงอยู่ไหนมึงอย่าพึ่งนะ สลามตัวใหญ่ตัวเล็ก
ที่สุดเล ยโอ้
สลามตัวใหญ่ตัวเล็ก
ฮะ ตัวเล็กกระจิมลิด
มึงเจอตรงไหน
โอ้ยดีเสียงเลย
มึงมีท็อตปะ
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไม่ได้ยินเอ้ยไม่มี ดูตอนนี้ปักกูเต็มตัวสลามเหมือนจะตัวใหญ่เลย
มึงแค่ได้ยินเสียงใช่ปะ
เออ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเมาเมา Y Y X Y Z
มึงดูเขตเท่าไหร่
บันทึกภาพถ่ายยังไง
X
เราจะขึ้นไป
มึง เท่าไหร่
ไม่ต้อง X แล้วขึ้นมาแล้ว
มึงขึ้นไปแล้วเหรอ ถ่ายภาพทำแมวเลยวะเนี่ย เฮ้ย มันก็จะตก ซับสไคร โอเคแล้วก็ไปเจอกันข้างบนแล้วกัน
จะเผาทราย
โอ้โอ้ก็ตก
วิ่งนะครับ
เจอกันด้านบนโอเคอะ
อ้าวโอ้โหกระบองเพชรโตแล้วเว้ย
ข้างไหนอะ สเกลลิตัน มา
ฉันน้องตักเต็มที่เลย จะเตียงกล่อง
ลาวะไม่มีอะไร มันก็ขุดไปก่อนเลยแล้วกัน โอเค เหล็กอะ จะขุดไม่ขุดก็ได้เพราะมันดูเหมือนไม่สำคัญแล้วอะเหล็กอะ
อะไรเนอะ
จะขุดไม่ขุดก็ได้มันเหมือนไม่สำคัญแล้วเจอแบบ
ทราย ทรายอยู่ไหนวะ โอ้เจอแล้ว
ก็อยากรู้ว่าสลามมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ที่สุดครับ
ได้ยินแต่เสียงอะ ดึกแล้วเหรอ
รถโยรถโยเลย
โอ้ skeleton ว้า
อดสับตะไคร้ ไปมาตั้งนานไปหา
โอเคเจอกันด้านบน เสียงเหลือเกิน
มาอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
เสียงเหลือเกินรอบแรกมา
นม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 
รอบแรกมัน มาเฟลไงแบบ โอ้ซอมบี้ NPC ช่างแม่ง ฆ่าแม่งเลย โอเค โอเคมาไว้ในนี้ โอเคแร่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  โอเค อันนี้ใส่ ไปกระดูกมาแต่งละ
อ้ายมา โอ้ยใครก็ได้ทำบัวให้หน่อย
อะไร
รู้อะ
ทำไม่เป็นว่างั้น
ทำเป็น
อ๋อ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ไปไหน โอ้
พักอารมณ์เกลียดเล่น
โอเค แล้วก็ฟาร์มเห็ดที่ เอาไว้เฉยเนี่ย ไม่ได้ทำจริงเลย ฟาร์มเห็ดอะไรเนี่ยไม่ได้ทำจริงเลย ก็จะ อย่างนี้แล้วก็นี่ โอเค จบแม่งเท่านี้แล้วนะ มันก็จบไปเท่านี้แล้วกัน